สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็พามาดูวิธีการเปิดเยื่อหุ้มมะพร้าวบอนบอนไซนะครับผม ตอนนี้เยื่อหุ้มก็เริ่มขึ้นสูงแล้วครับผมนะครับเราก็จะมาเปิดออกนะครับเพื่อไม่ให้ การยาวนะครับผมนะครับก็ วิธีการของผมเนี่ยอาจจะ ไม่เหมือนใครนะครับผม อาจจะไม่เหมือนใครเพราะว่าเราทำมั่วครับ แต่ก็สามารถเอาเยื่อหุ้มออกมาได้ครับ คือหลักการก็คือเอาเยื่อหุ้มออกให้ได้ครับ มันก็จะสั้นนะครับ ก้านก็จะไม่ยาวนะครับผมนะครับ นี่ครับเยื่อเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ เราเอาออกเพื่อเป็นการหลอกครับเป็นการหลอกมะพร้าวครับ หลอกให้ก้านมันเนี่ยไม่พุ่งขึ้นสูงนะเพราะว่าก้านมันจะอาศัยเยื่อหุ้มขึ้นไปด้วยนะครับผม พอเยื่อสั้นแล้วเนี่ย นะครับก้านก็จะสั้น นะครับประมาณนี้เนาะ นะครับ เป็นการหลอกมะพร้าวครับหลอกให้มันเตี้ยนะครับนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่เอาเยื่อหุ้มออกนะครับมันก็จะสูงครับสูงท่วมหัวไปเลย นะครับมันก็จะรอก้านขึ้นไปเรื่อยครับ นะพาก้านขึ้นไปเรื่อยๆครับผมนะครับ นะครับมะพร้าวบอนไซนะครับผมสามารถออกลูก คากระถางได้ครับ ถ้ากระถางใหญ่นะ ถ้ากระถางใหญ่จะออกลูกได้นะครับ ถ้ากระถางเล็กมันจะไม่ออก นะครับ หรือว่าถ้าเราปล่อยปละละเลยนะครับคือไม่กรีดเลยครับก็คือปล่อยให้มันโตขึ้นไปเลยเนี่ย มันก็สามารถ ออกลูกได้เหมือนกัน นะครับเพราะว่า อ่า มันไม่ถูกบังคับแล้วนะครับผม มันก็จะออกลูกได้นะครับเพราะว่าก้านมันเริ่มยาวนะครับผมแต่ว่ากระถางต้องใหญ่นะ กระถางต้องใหญ่ประมาณ กระบะปูนซีเมนต์กระบะทรงปูนนะครับกระบะผสมปูนนะครับ ประมาณนั้นถึงจะออกลูกได้ นะครับคือพื้นที่มันเยอะเนาะนะครับคือรากมันไปไกล รากหากินไกล ต้นก็สูงต้นก็ใหญ่มันก็ออกลูกได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าเราเลิกทำบอนไซแล้วเนี่ยครับเราเอาไปปลูก ปลูกไว้หลังบ้านข้างบ้านครับมันก็โตเหมือนกันครับกลับมาเป็นมะพร้าวเหมือนเดิมที่เรา คุ้นเคยก็คือมันจะโตขึ้นธรรมชาติของมันเองนะครับก็คือเป็นธรรมชาติไปเลย นะครับเพราะว่าไม่มีการกรีดแต่งแล้วนะครับไม่มีการกรีดเยื่อแล้วครับมันก็จะสูงเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราจับมาเลี้ยงในกระถางครับมันก็จะไม่ออกลูกครับ แต่ว่ามันจะมีบางลูกที่มันเป็น ผิดปกติ นะครับ มันจะออกลูกแค่เล็กๆเอง ลูกเท่านิ้วก้อยนะครับผม กินไม่ได้นะครับ นั่นคือเป็นความผิดปกตินะครับ แต่ถ้า กระถางเล็กแล้วเนี่ยต้นก็เล็กนะครับ มันก็ไม่ออกหรอกครับ ไม่ออกลูกครับนะครับ ไม่ออกลูกนะครับ แต่ถ้ากระถางใหญ่แล้วต้นใหญ่ อันนี้คือออกลูกได้นะครับผม นะครับ เราก็เอาเยื่อออกครับ เอาออกให้ได้เลยครับตรงนี้ครับนะครับ แต่ว่า อย่าเอาออกต่ำเกินไป นะจนจำครับผม มันทำให้ก้านหักได้แล้วก็ยอดหักนะครับผมนะครับ เอาออกพอ อ่ามันสั้นลงกว่าเดิมแล้วนะครับเนี่ยลงลงมา ไม่ต้องจำมากหรอกนะครับ ประมาณนี้พอนะครับ อ่าพอ ก้านพุ่งขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะไม่สูงต่อแล้วครับ มันจะ เตี้ยนะครับ นี่ครับนี่ก้านเริ่มเริ่มยาวแล้วครับ <laughs> อันนี้ปล่อยนานเกินครับนี่ครับ นี่ครับก็เป็นทรงพุ่มไปเลย นะครับ นะครับคลิปนี้ก็นำมาฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดติดตามครับผม สวัสดีครับ